สรุปสูตรการเลือกคอลลาเจนยังไงที่ไปเร่งทำให้ผิวสวยได้ไวที่สุด คอลลาเจนนะคะเป็นส่วนประกอบของร่างกายของเราเลย มันจะชอบอยู่ตามข้อต่อกระดูกผิวหนังสมอง เพื่อนๆสงสัยไหมว่าเวลาที่ทานคอลลาเจนเข้าไปอ่ะมันจะเข้าสู่ ผิวหนังเราได้จริงหรอ หรือมันจะไปกองไว้ที่กระดูกหรือสมอง วันนี้นะคะครูลิต้ามี ห้า วิธีในการเลือกคอลลาเจนที่มันมุ่งไปสู่สมองไอ้มุ่งไปสู่ผิวทำให้ผิวของเราสวยค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง เลือกที่ชนิดของคอลลาเจน ควรจะเลือกเป็นคอลลาเจน type one นะคะ เพราะเป็นคอลลาเจนที่ มีอยู่เยอะใน ผิวหนังของเรา ส่วนสองเนี่ยปริมาณของคอลลาเจน ปริมาณของคอลลาเจนที่แนะนำเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าในท้องตลาดเนี่ยเขาเขียนว่า หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม แต่จริงๆแล้วไอ้หน้าขวดหน้าซองเนี่ย หนึ่งหมื่น เนี่ยมันคือคอลลาเจนแล้วมีส่วนประกอบของสารต่างๆลงไป ถ้าเกิดเพื่อนๆจะดูว่าคอลลาเจนเพียวๆเนี่ยให้หันข้างๆขวดแล้วดูปริมาณต่อช้อนนะ ปริมาณต่อช้อนน่ะควรจะเป็น ห้าพัน มิลลิกรัมขึ้นไปถึงจะเห็นผลนะคะ ส่วนสามเนี่ย โมเลกุลของคอลลาเจนควรจะเลือกเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดนะคะ ซึ่งก็คือ ไตเพปไทด์หรือไดเพปไทด์ตัวเนี้ยโมเลกุลสองตัวเนี้ยมันจะเป็นโมเลกุลที่ค่อนข้างเล็ก เวลาทานเข้าไปเนี่ยมันจะดูดซึมได้ทันทีเลย ส่วนข้อที่สี่เวลาค่ะ เวลาในการทานคอลลาเจนควรจะเลือกเวลาที่ท้องว่างๆนะคะ อย่างเช่นตื่นมาทานเลยดีที่สุดแล้ว ส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือเราควรกินคอลลาเจนผสมกับวิตามินซีค่ะ เพราะว่าวิตามินซีช่วยกระตุ้นคอลลาเจน แล้วมันจะช่วยส่งเสริมกันในการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวของเราอ่ะเกิดขึ้นใหม่ เด้งดึงเหมือนก้นเด็ก แล้วก็กระจ่างสดใสมากขึ้นค่ะ ใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ ครูลิต้าฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย